เผยข่าวลือ Galaxy S ยี่สิบห้า Series จะมีฟีเจอร์ Battery AI ใช้งานได้นานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แม้มีความจุเท่าเดิม ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra อาจจะยังไม่ได้มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่ หรือระบบชาร์จเพิ่มจากรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ แต่ล่าสุดครับก็ได้มีรายงานว่า Samsung อาจแก้ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ได้ด้วยฟีเจอร์ Battery AI ใหม่แทนครับ โดยรายงานล่าสุดเผยว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Series ทั้ง S ยี่สิบห้า S ยี่สิบห้า Plus และ S ยี่สิบห้า Ultra จะมีฟีเจอร์ Battery AI เข้ามาเสริมช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานกว่ารุ่นก่อนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะยังได้แบตเตอรี่ความจุเท่าเดิมครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีการใหม่ที่ต่างไปจากแบรนด์คู่แข่งที่ใช้การเพิ่มความจุแบตเตอรี่ขึ้นมาแทนครับ อย่างในแบรนด์จีนชื่อดังทั้ง vivo Oppo หรือ Honor เรือธงในปีนี้ก็เริ่มเพิ่มความจุแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น ห้าพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กันแล้วครับ ซึ่งตามข่าวลือนี้ยังบอกอีกว่าฟีเจอร์ Battery AI จะกำจัดงานที่ไม่จำเป็นเพื่อเพิ่มอายุแบตเตอรี่ โดยรวมแล้วไม่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของตัวเครื่อง เท่ากับว่าจะไม่ได้ลดการทำงานของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ซึ่งก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ไม่อยากลดประสิทธิภาพการทำงานครับ